สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านวันนี้ฝ่ายบริหารจัดการน้ำส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาขอนำเสนอรายการสถานการณ์น้ำในเขตสำนักงานชนประทานที่7เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัยหรือสถานการณ์ภัยแรงและสถานการณ์ฝนสะสม24ชั่วโมงที่อยู่ในเขตสำนักงานชนประธานที่7ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชนประธานที่7ตั้งแต่เวลา7นาฬิกาของวันที่6มกราคม2568จนถึงเวลา7นาฬิกาวันที่7มกราคม2568จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย0.06ม mm. ิลลิเมตรตามจังหวัดต่างๆดังนี้จังหวัดอุบลราชธานีมี25อำเภอมีปริมาณฝนตกในพื้นที่2อำเภอปริมาณฝนสูงสุด0.4ม mm. มที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดเจษฎาธรมี9าอำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดนครพนมมี12อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่สถานการณ์น้ำภาพรวมสํานักงานชนประธานที่7ประจําวันที่7มกราคม2568ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขตสํานักงานชนประธานที่7ตั้งแต่ 1มกราคม2568ถึงปัจจุบัน0.0มมตรแหล่งน้ำต้นทุนรวม2043.29ล้านลูกบาทเมตรแหล่งน้ำเก็บกัดที่อยู่ในความรับผิดชอบรวม641.30ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น79.01%เอร์เซเขื่อนซีรินทรมีความจุปัจจุบัน141.99 9ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น71.29%ร์ซอยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต สถานการณ์น้ำท่าในเขตสำนักงานชนประธานที่7 1แม่น้ำโขงมีระดับน้ำทรงตัว2แม่น้ำชีมีระดับน้ำทรงตัว3แม่น้ำมูลมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดสําหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำานักงานชนประธานที่7หรือกรมชนรัฐประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชนรัฐประทานใกล้บ้านท่านหรือสายด่วนกรมชนรัฐประทาน1460สสําหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ส่วนบริหารจาัดก,การน้ำและบำรุงรักษาไรงาน